ปัจจุบันนี้ คนส่วนใหญ่ยอมรับว่าการฝึกสมาธิ ไม่เพียงเป็นการช่วยผ่อนคลายความเครียดเท่านั้น ยังช่วยบำบัด รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้อีกด้วย อย่างเช่น ช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจได้ ช่วยควบคุมอาการปวดศีรษะของคน ที่เป็นโรคไมเกรน ช่วยลดความดันโลหิต ให้มาอยู่ในระดับที่เป็นปกติได้ ช่วยบรรเทาอาการปวดเรื้อรัง รวมไปถึงสามารถบำบัด รักษาโรคมะเร็งได้อีกด้วย ในวงการแพทย์รวมไปถึงนักจิตวิทยา และพ่อค้านักธุรกิจ ในบริษัทใหญ่ๆทั่วโลก ได้เห็นข้อดีของการฝึกสมาธิ ที่ส่งผลให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น บุคลากรมีคุณภาพเพิ่มขึ้น ความเครียดและการกระทบกระทั่งลดลง การทำงานมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ชีวิตประจำวันก็มีความสุขเพิ่มขึ้น ทั้งๆที่งานก็มากเหมือนเดิม แต่ปัญหาลดลง และการดำรงชีวิตรวมไปถึงสมาชิกในครอบครัวนะ มีความอบอุ่นขึ้น ได้รับความผาสุก ทั้งที่บ้านและก็ที่ทำงาน ทั้งนี้เพราะสมาธิ ได้มีส่วนช่วยประสานช่องว่างแห่งความสุขให้เชื่อมต่อกัน ดังนั้น เราจึงควรหันมาใส่ใจในการฝึกสมาธิ ให้เพิ่มมากขึ้นนะจ๊ะ มีวาระแห่งพุทธภาษิต ที่มาในติสเมตไตยสูตรว่า บุคคลพึงเห็นโทษในการปฏิบัติผิดทาง ควรศึกษาไตรสิกขา เพื่อละความดำริผิด ควรศึกษาวิเวก และประพฤติวิเวกอันเป็นกิจของพระอริยเจ้า บุคคลผู้ไม่มีความห่วงใยในกามทั้งหลาย ย่อมข้ามโอคะที่ข้ามได้โดยยาก การปฏิบัติผิด ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงเคยผ่านมาแล้วนั้น คือการทรมานร่างกาย และการทำตัวให้พัวพันกับเบญจกามคุณทั้งหลาย ทั้งสองอย่างนี้ไม่อาจทำให้พ้นทุกข์ได้ ท่านจึงหันมาปฏิบัติในทางสายกลาง ดำเนินตามหลักไตรสิกขา คือศีลสมาธิปัญญา ประพฤติวิเวกหลีกเร้น เพื่อเจริญสมาธิภาวนา จนกระทั่ง สามารถล่วงพ้นจากโอคะ ข้ามกิเลสเครื่องร้อยลัดทั้งหลายได้ เครื่องร้อยลัดอย่างหนึ่งก็คือกาม เป็นปฏิปักษ์ต่อสมาธิ พระองค์ทรงปรารภเรื่องนี้ เพราะเหตุมาจากกุลบุตร ชาวกรุงสาวัตถี500 คน ได้ออกบวชในสำนักพระบรมศาสดา แต่เนื่องจากยังเป็นผู้ใหม่อยู่ อินทรีย์ยังอ่อน จึงมีกามวิตก คือความตรึกในเรื่องกาม พระบรมศาสดาจึงทรงรับสั่งให้พระอานนทเถระ ไปบอกให้ภิกษุเหล่านั้น มาประชุมพร้อมกัน แล้วมีพระพุทธดำรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การที่พวกเธอ ปล่อยให้กิเลสครอบงำใจเช่นนี้น่ะ ไม่สมควรเลย แม้แต่บัณฑิตในกาลก่อน ยังข่มกิเลสไว้ได้ จนได้บรรลุถึงขั้นปัจเจกโพธิญาณ ครั้นตรัสดังนี้แล้ว จึงทรงแสดงเรื่องในอดีตว่า ในครั้งที่พระตถาคต เสวยพระชาติเป็นช่างปั้นหม้อ ได้ยังชีพโดยการปั้นหม้อขาย เลี้ยงบุตรและภรรยา ครั้งนั้นก็ได้มีกษัตริย์พระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า เนมิราช ในมิถิลาราชธานี เช้าวันหนึ่ง เมื่อท้าวเธอเสวยเสร็จแล้ว ก็เสด็จออกประทับที่ช่องพระแกล ได้แลเห็นเหยี่ยวตัวหนึ่ง คาบชิ้นเนื้อ บินเข้าไปในอากาศ ขณะนั้น มีหมู่สกุลชาติ ทั้งกาและนกตะกุม รุมกันแย่งชิ้นเนื้อนั้นไปจากเหยี่ยว เหยี่ยวตัวนั้นถูกรุมจิกตี ได้รับความเจ็บปวด พระเจ้าเนมิราชทรงเห็นอาการเช่นนี้ จึงทรงพระดำริว่า กามคุณทั้งหลายเปรียบเหมือนกับชิ้นเนื้อ ย่อมนำความทุกข์มาให้แก่ผู้ที่ติดข้องอยู่ ส่วนตัวเราก็ยังมีบริวารเป็นเครื่องข้อง มีเบญจกามคุณล้อมรอบ แวดล้อมไปด้วยหญิงงาม 16,000 นาง ควรที่เราจะละกามคุณเสีย แล้วแสวงหาสุขที่ประเสริฐยิ่งกว่า เมื่อทรงดำริอย่างนี้ ก็ทรงพิจารณาไตรลักษณญาณ เจริญวิปัสสนา ก็ได้สำเร็จปัจเจกโพธิญาณณที่ตรงนั้นเอง และพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงตรัส เล่าเรื่องต่อไปว่า ยังมีกษัตริย์อีกพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า ทุมมุขะ ในกบิลนคร อยู่มาวันหนึ่ง พระองค์เสวยพระกายาหารในเวลาเช้าแล้ว ก็เสด็จออกประทับในระหว่างท่ามกลางขุนนาง ทรงทอดพระเนตรลอดช่องพระกแล ได้แลเห็นคนเลี้ยงโค เปิดประตูคอก ปล่อยให้โคออกไปเที่ยวหากิน โคตัวผู้ เมื่อออกจากคอกแล้ว ได้พากันวิ่งไปตามนางโคตัวหนึ่ง แล้วก็ได้เกิดขวิดกัน จนไส้ทะลัก แล้วก็ล้มตายลง เมื่อพระเจ้าทุมมุขะได้ทอดพระเนตรเห็น จึงทรงพระดำริว่า แม้แต่เหล่าสัตว์เดรัจฉานก็เกิดทุกข์ใหญ่ เพราะอาศัยกามเป็นเหตุ เหมือนกับโคตัวผู้ที่ตายนั้นเป็นตัวอย่าง ตัวเราก็ควรจะหาอุบาย เครื่องละกิเลสกามเสียจึงจะเป็นการดี ครั้นดำริอย่างนี้เนี่ย ก็พิจารณาไตรลักษณญาณ เจริญวิปัสสนา ก็ได้สำเร็จพระปัจเจกพุทธญาณ เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในทันที ครั้นอยู่มาวันหนึ่ง เมื่อยามเช้า เวลาเสด็จออกบิณฑบาต พระปัจเจกพุทธเจ้า ทรงเสด็จออกจากเงื้อมเขานันทมูลกะ ได้ชำระพระโอษฐ์ แล้วก็สงสนานพระวรกายในสระอโนดาต แล้วเสด็จขึ้นประทับ ยืนห่มจีวร อยู่บนพื้นมโนศิลา ทรงครองจีวรแล้วก็ถือบาตร เหาะไปลงในที่ใกล้หมู่บ้านตำบลหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้กับประตูพระนครพาราณสี ทรงเสด็จดำเนินเข้าไปบิณฑบาต ภายในราชธานี นายช่างหม้อคนที่กล่าวไว้ข้างต้นนั้น เห็นแล้ว เกิดศรัทธา จึงถวายภัตตาหารด้วยความเคารพ เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าฉันแล้ว นายช่างหม้อจึงกล่าวว่าการบรรพชาของท่านผู้ประเสริฐ ดูงดงามยิ่งนัก อินทรีย์ของท่านก็ผ่องใส ผิวพรรณของท่านก็หาที่เปรียบมิได้ ท่านผู้มีอินทรีย์สงบสำรวมได้ เห็นเหตุประการใดจึงได้พากันออกบรรพชา พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์แรกก็ได้ตรัสว่า เราได้เห็นนกการุมกันจิกตีเหยี่ยวตัวหนึ่ง ซึ่งคาบชิ้นเนื้อบินไป เพราะอาศัยความทุกข์ที่เกิดจากแย่งชิงชิ้นเนื้อนั้นเป็นเหตุ เราจึงได้ออกบรรพชา ส่วนพระปัจเจกพุทธเจ้าอีกองค์ก็ตรัสว่า เราได้เห็นโคผู้ตัวหนึ่ง อยู่ในระหว่างฝูงโค ที่มีร่างกายกำยำ มีกำลังมาก ได้ขวิดโคผู้ตัวหนึ่งให้ถึงแก่ความตาย เพราะความรักใคร่ในนางโคเป็นเหตุ เมื่อเราได้เห็นจึงได้ออกบรรพชา เมื่อช่างหม้อได้ฟังพระคาถา แห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว ก็เกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตการครองเรือนไปหลายวัน ครั้นอยู่ต่อมาวันหนึ่ง เมื่อบริโภคอาหารเช้าแล้ว จึงเรียกภรรยามา แล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย แต่เดิม ท่านทรงสมบูรณ์ไปพร้อมในมนุษย์สมบัติ แต่ท่านได้สละ ราชสมบัติออกบรรพชา ส่วนตัวเราเน่ะเป็นเพียงคนใช้แรงงาน หาเลี้ยงชีพ ด้วยการปั้นหม้อขายเท่านั้น เราไม่ควรจะยินดีด้วยฆราวาสวิสัยเลย ขอเธอจงเลี้ยงดูบุตรและดูบ้านเรือนเถิด ตัวเรานี้ก็จะออกบวช เมื่อภรรยาได้ฟังถ้อยคำของสามีดังนี้จึงกล่าวว่า ถึงข้าพเจ้าก็เหมือนกัน นับแต่นี้ไป ก็ไม่ปรารถนาจะอยู่ครองเรือนอีกต่อไป ครั้นกล่าวอย่างนี้กับสามีแล้ว จึงนิ่งสักครู่ แล้วก็กล่าวต่อไปว่า เมื่อท่านไม่อยู่ จากนี้ไปก็ไม่มีผู้สั่งสอนข้าพเจ้าอีก เพราะฉะนั้น เมื่อข้าพเจ้าพ้นจากการปกครองของท่านแล้ว ก็จะต้องอยู่คนเดียว เหมือนกับนางนกซึ่งอยู่เหงาหงอยตามลำพัง เมื่อสามีได้ฟังดังนั้นก็ไม่ว่าอย่างไร ส่วนภรรยานั้น ปรารถนาจะบวช จึงคิดจะลวงสามีชิงบวชเสียก่อน จึงบอกว่าข้าพเจ้าจะไปที่ท่าน้ำ ขอให้ท่านดูบุตรด้วย ว่าแล้วก็ถือเอาหม้อน้ำทำที เป็นว่าจะไปตักน้ำ แล้วก็หนีไปบวชอยู่ในสำนักของดาบสินี ฝ่ายสามีก็จำเป็นต้องอยู่เลี้ยงดูบุตร จนกระทั่งบุตรเติบโต พอที่จะเลี้ยงตัวเองได้แล้ว จึงได้นำบุตรไปฝากไว้กับหมู่ญาติ แล้วก็ออกบวชเป็นฤาษี อยู่ในที่ใกล้พระนครพาราณสี ทั้งสองได้ตั้งหน้าประพฤติพรหมจรรย์ จนได้ฌานสมาบัติ พอหมดอายุขัยในภพชาตินั้น ก็ไปสู่สุคติภูมิ ตามกุศลกรรมที่สั่งสมไว้ดีแล้ว เห็นไหมจ๊ะ ว่าการประพฤติพรหมจรรย์ ประพฤติปฏิบัติธรรม นอกจากจะทำให้เราได้รับความสุข ที่ยิ่งกว่าความสุขที่เกิดจากเบญจกามคุณทั้งหลายแล้ว ยังเป็นเหตุให้ได้บรรลุฌานสมาบัติ สามารถ รอดพ้นจากทุคติ ไปสู่สุคติภูมิ แล้วก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานในที่สุดอีกด้วย ดังนั้น การเจริญสมาธิภาวนา จึงเป็นยาวิเศษ ที่รักษาโรคทั้งทางกายและใจ กระทั่งรักษาชีวิต ให้รอดพ้นจากทุกภัย ในสังสารวัฏ นำพาไปสู่อายตนะนิพพาน ดังนั้นควรที่เราทุกคนจะต้องขยัน เจริญสมาธิภาวนากันให้มากๆเพื่อความสุขสมหวังในชีวิตของพวกเรา ทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้อง กัน เหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต